สวัสดีครับผมวันนี้วันที่เจ็ด เดือนสิบนะครับ วันนี้ได้เอาสาลี่พ่วงรถไถรุ่นดัมมือมาส่งลูกค้าอยู่บ้านป่าอ้อยนะครับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นรุ่นสเปคดัมมือนะครับ ตอนนี้ก็คือความยาวอยู่ที่สามเมตรเอ้ยความยาวอยู่ที่สองเมตร แปดสิบนะครับสูงร้อย สูงหนึ่งร้อยกว้างร้อยเจ็ดสิบ กระทะขอบสิบห้ากระทะใหม่นะครับแต่ลูกค้าอยากให้ทำเป็นสีดำเพื่อที่ให้เข้ากับรถนะครับลูกค้าสั่งเป็น ด้านนอกสีแดงด้านใน สีดำนะครับ ด้านท้ายนะครับ แผ่นก็เชื่อมเต็มหมดนะครับ เหมือนเดิมนะครับสเปคก็คือเปิดได้รอบคันนะครับ ราวบนที่เห็น สีดำนั่นก็คือถอดออกได้นะครับฝาข้างก็ เปิดออกได้ ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้เป็นสเปคเพลากระบะนะครับ ชุดรางน้ำหน้าสี่จะเป็น ชุดคัสซีรางน้ำหน้าสี่นะครับเป็นเพลากระบะนะครับ ยางก็สวยๆอยู่แล้วครับ ดามให้แบบนี้นะครับ มีกล่องเครื่องมือให้ดามคอให้แบบนี้ คอลากก็ใหญ่ๆนี่เป็นคอลากสองนิ้วนะครับ ตาไก่ตัวใหญ่หมุนได้รอบคันนะครับ พอเป็นแนวตรงนะครับ มี ขาค้ำดำให้นะครับมีกล่องเครื่องมือ มีหมวกมีบันไดอันนี้ลูกค้าให้มาส่งอยู่ที่ สวนเลยนะครับกำลังกู้มันพอดีครับว่า จะได้เอาออก มันหนีน้ำ เดี๋ยวผมจะเปิดด้านข้างให้ดูนะครับ นี่ครับสามารถเปิดได้เปิดลงแบบนี้ด้านบนถอดได้นะครับถอดได้ทั้งสองฝั่งนะครับราวบน ฝาข้างก็เช่นกันครับเปิดได้รอบคันนะครับ ฝาท้ายก็ ถอดเปิดก่อนตรงนี้แล้วก็จะมีกิ๊บอยู่ด้านบนนะครับสามารถถอดออกได้เหมือนกัน ดูจะเก็บรอยเชื่อม พื้นนะครับเชื่อมเต็มทุกจุดนะครับเดินยาวเลย เดินยาวให้ทุกจุดนะครับ ก็จะมี หมวกมีบันไดมีกล่องเครื่องมือให้แบบนี้เลยครับสวยๆของใช้งานนะครับ